หนุ่มเมืองร้อยเอ็ด ก็เสิร์ฟบ้านนาหางานยืนเสิร์ฟโดยเข้ากรุงเทพเสี่ยงดวงตามเดิม ได้งานร้องเพลงอยู่คาเฟ่ อยู่กรุงสักพักก็ได้รู้จัก กับน้องเม เธอเป็นสาวเสิร์ฟหน้าสวยหุ่นเท่ บ้านเดิมของเม อยู่ขอนแก่น จำอีดจำก่อเคี่ยวเคี้ยก็หอรสชาติก็หวาน ที่เป็นนักร้องน้องเสิร์ฟอาหารอันสายสัมพันธ์เฮาเหนียวแน่น เลิกงานที่ไหนน้องให้ไปส่งจนถึงห้องแฟน หนุ่มเมืองเกินกับสาวขอนแก่น รักกันแน่นแฟ้นในกทม.ได้ยินเมเกริ่นว่าเหนื่อยเหลือเกินยิ่งเสิร์ฟยิ่งเซ็ง จึงกู้เงินให้ไปเรียนร้องเพลง 2-3 วันร้องรำได้เพราะ เมนักร้องใหม่ขึ้นร้องรอบไหน มาลายล้นคอ จ้องแต่จังคนตั้งมารอ ไม่นานเลยเนาะก็ตกคิว ตอนเมยังเสิร์ฟความรักสองเราไม่เศร้าไม่มอง พอแม่ขยับ ขึ้นเป็นนักร้อง เที่ยวรักเราเอ่ยก็เลยกิ่ว พอเมเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนฟอร์มเปลี่ยนคิว เป็นดาวคาเฟ่ร้องคืนร้อยคิว ลืมคนติวเพลงให้ตอนเลิกงาน หวัดดียามเช้าครับ เช้านี้อากาศแจ่มใสมากเลย เพื่อนตื่นกันหรือยังเนาะ ไม่ตื่นก็ตื่นกันเด้อ ตื่นมา ชมบรรยากาศยามเช้าๆครับ ท้องฟ้าแจ่มใส ตื่นสายครับพี่น้องมัน ตื่นสายอากาศก็สาย ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วครับ คล้ายๆจะมีฝนตก ไม่แน่เหมือนกันนะ สายๆมาอาจจะมีฝน อากาศยามเช้าครับผม จะทำงานที่เก่า ธนาคารแล้วเด้อมื้อนี้ ธนาคารสีชมพู